สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ประจำเดือนเมษายน 2567 ค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคมนะคะก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะ บางเคสอาจจะสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ค่ะ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ค่ะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวมิถุนเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ คุณเจออะไรมาบ้าง ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่ควีนถือถ้วยค่ะ ไพ่สี่ดาบนะคะ สี่เหรียญค่ะ และเป็นไพ่เดอะซันนะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาววันอาทิตย์ค่ะ มีชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุลมมิถุนตุลกุม ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะมารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนบางคนเนี่ยนะคะ อยู่ในช่วงของการหยุดพัก หยุดโฮความสัมพันธ์ไว้นะคะโฮทั้งปัญหาอุปสรรคต่างๆ ความรู้สึกของตัวเองนะคะโฮไว้นะ ที่ผ่านมาในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะได้พบได้เจอได้รับรู้นะคะ เรื่องราวบางอย่างที่อีกฝ่ายหนึ่งปิดบังซ่อนเร้น หรือตัวคุณปิดบังอีกฝ่ายหนึ่งแล้วเขารับรู้คือความแดงความแตกขึ้นมาทำให้ความสัมพันธ์นี้หยุดชะงักนะคะ ไม่ไปต่อ แล้วก็ปัญหาที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มีปัญหา เรื่องราวเหล่านั้นน่ะ ปัญหาเหล่านั้นน่ะยังคงอยู่ ยังคงไม่ได้ถูกแก้ไขนะคะ ตัวคุณค่อนข้างที่จะมีความรู้สึก เขาเรียกว่าเหมือนกับหมดอาลัยตายอยาก ไม่อยากจะทำอะไรแล้วอะไรเงี้ย ไม่อยากจะสนใจเรื่องนี้แล้วนะคะ เพราะสนใจทีไรหรือว่า พอเอาใจไปนึกถึงไปคิดถึงอะ อารมณ์ของคุณ energy ของคุณมันก็จะดาวน์ลงทันทีนะคะ ประมาณนี้เนาะ หรือบางคนเนี่ยนะคะ อยู่ไกลกันเนาะ เงียบนะคะ เงียบเชียบเลยนะคะ แทบที่จะไม่ได้รับรู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาทำอะไรเป็นอะไรอยู่ยังไง อยู่ยังไงแบบไหนอะไรประมาณนี้เหมือนกับความสัมพันธ์เนี้ยมันการสื่อสารในความสัมพันธ์อะมันลดน้อยลงมากๆบางคนแทบจะแบบวันหนึ่งคุยกันแค่ 2-3 คำไม่ได้โทรคุยด้วยนะคะเป็นการพิมพ์คุยด้วยซ้ำไป นะคะความสัมพันธ์นี้เหมือนจะถูกละเลยเหมือนจะถูกโฮเหมือนจะถูกให้แบบ ชะงักก่อน แต่ความรู้สึกของคุณไม่ได้ถูกชะงักไม่ได้ถูกโฮไว้ไง คุณก็ยิ่งคิดเยอะคิดมากแล้วก็ ยิ่งระแวง นะคะยิ่งฟุ้งซ่านมากขึ้นไปอีกอะไรประมาณนี้นะคะ เนาะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายนในเรื่องราวของความรักของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่9ดาบนะคะโอ้ คิดมากมากเลยบางครั้งบางทีคือนอนไม่หลับ นอนไม่หลับเลยจริงๆค่ะ คิดวนเวียนกับปัญหาที่เคยเกิดขึ้นปัญหาเดิมๆปัญหาเก่าๆนะคะ เหตุการณ์เดิมๆเหตุการณ์เก่าๆ ที่เคยเกิดขึ้น อัศวินถือถ้วยนะคะ อยากสื่อสารอยากพูดแต่ก็เหมือนกับพูดไม่ได้นะคะ น้ำท่วมปากเนาะไพ่3ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่ Judgment ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นถ้าหากว่าใครสงสัยนะว่า คนของคุณเนี่ยนะคะแอบคุยกับคนอื่นอยู่ไหมหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมีความเอ๊ะมีความแปลกใจมีความผิดปกติในพฤติกรรมคำพูดหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ในเดือนเมษายนเนี้ยมันจะมีสถานการณ์มีข่าวสารหรือมีอะไรบางอย่างที่บอกคุณ ให้ได้รับรู้ความจริง นะคะสิ่งต่างๆที่คุณปิดเขาหรือเขาปิดคุณมันจะแดงขึ้นมา มันจะแดงขึ้นมามันจะได้รับรู้ความจริงอะค่ะ ว่าทำไมเพราะอะไร ความสัมพันธ์นี้มันถึง ไม่ไปข้างหน้า มันถึงเงียบหาย มันถึง ลดน้อยถอยลงไป คุณจะได้รับรู้ความเป็นจริงทั้งหมดนะคะในช่วงเดือนเมษายนนี้ด้วยนะคะ ซึ่งหมายรู้สึกว่าตัวชาวมิถุนเองอะน่าจะมีเซนส์น่าจะมี ความรู้สึกที่คุณรู้ อยู่ในใจอยู่แล้วอะแต่เพียงแต่ว่ามันไม่มีหลักฐานเท่านั้นเองนะคะแต่ในที่เนี้ยในเดือนเมษายนเนี้ยมันจะมีหลักฐานขึ้นมานะคะให้เหมือนกับตอกย้ำว่าสิ่งที่คุณคิดอะมันถูกต้อง แล้วมันก็เหมือนจะถึงเวลาที่คุณจะต้องตัดสินใจว่า อาจจะถึงนะอาจจะถึงเวลาที่คุณต้องตัดสินใจว่าควรที่จะ ปล่อยคนคนนี้ไปตามทางของเขาแล้วได้แล้วหรือยังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนกับคนที่คุณคบอยู่คนที่คุณคุยอยู่นะคะคนที่คุณนึกถึงนะคะเป็นอย่างไรขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีมิถุนก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะชาวมิถุนคิดและรู้สึกอย่างไรกับคู่ของคุณมาดูกันนะคะไพ่ใบแรกเป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ1เหรียญค่ะ ไพ่ Emperor นะคะคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะโดดเด่นในชาวราศีเมษลัคนาเมษอาจจะเป็น ชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาหรืออาจจะเป็นคนมีสีมียศมีตำแหน่งรับราชการอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ค่ะชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขาอ่ะมันรู้สึกว่าตัวคุณอ่ะค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกมั่นคงในตัวเขาคนนี้มากๆแต่ทางนี้ทางนั้นอ่ะคุณก็ไม่ได้รู้สึกสุขหรือสบายใจที่ได้อยู่ในความสัมพันธ์กับคนคนนี้นะคุณรู้ดีว่าคนคนนี้เขาอาจจะคบ กับคุณหรือว่าที่เขามีคุณอยู่ในทุกๆวันนี้ เพราะ ผลประโยชน์บางอย่างหรือเปล่า1เหรียญ เด็กถือถ้วย1ไม้เท้านะคะ การงานการเงินสิ่งที่ต้องพึ่งพาอาศัย ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน บางครั้งบางทีคุณก็รู้สึกว่าคนคนนี้อยู่กับคุณเพราะเรื่องพวกนี้ ไม่ใช่ด้วยความรัก อย่าง 100% นะคะ มันรู้สึกว่าชาวมิถุนเองอะรู้สึกได้เซนส์ได้ แต่คุณก็เหมือนกับ พยายามหลอกตัวเองอะค่ะว่าไม่ใช่หรอกเขารักฉันอะไรประมาณเนี้ย นะบางครั้งบางทีก็ต้องยอมรับความจริงอะนะคะเพราะว่า ถ้าหากว่า เขารักคุณน่ะ บางทีความสัมพันธ์หรือว่าปัญหาต่างๆในความสัมพันธ์น่ะมันจะไม่คาราคาซังอยู่แบบนี้ มันจะต้องชัดเจนมันจะต้องไม่ปิดบังมันจะต้องบอกใครๆได้ ไม่ใช่รู้กันแค่2คนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนคิดถึงค่ะคนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวมิถุนมาดูกันนะคะ Temperance ค่ะคุณอาจจะคุยกับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ Strength ค่ะ มีติดมาอีกหนึ่งใบนะคะเป็นไพ่ คิงถือถ้วยนะคะและเป็นไพ่2ถ้วยชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะคนที่คุณคิดถึงค่ะอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ถามว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณน่ะเขาบางครั้งบางทีเขาก็รู้สึกอึดอัดที่จะต้อง จะต้อง รายงานถูกควบคุม control ถูกกดดันถูกข่มเหงในเรื่องราวของความรู้สึก บางครั้งบางทีนะคะ ถามว่าตัวเขาพยายามปรับตัวเข้าหาคุณไหมใช่มันเป็นแบบนั้นแต่บางครั้งบางทีเขาก็รู้สึกว่าฉันทำไมต้องทำอะทำไมต้องปรับ นะคะ แต่ถามว่าเขาชอบคุณไหมเขารักคุณไหม พอไพ่สองถ้วยขึ้นมาค่ะใช่แต่มันมีไพ่คิงถือถ้วยขึ้นมาด้วยดังนั้นในความรู้สึกชอบในความรู้สึกดีในความรู้สึกรักนั้นพอคิงถือถ้วยขึ้นมาค่ะเขาถือถ้วยอยู่2ใบเห็นไหมเขาไม่ได้ให้ความรู้สึกนี้กับคุณคนเดียว แล้วบางครั้งบางทีเขาก็คิดว่าคุณก็ คงไม่ได้ให้ความรู้สึกนี้กับเขาคนเดียวเช่นเดียวกัน เขารู้สึกว่าตัวคุณน่ะ รักแหละรักแต่อยากควบคุม control ครอบครอง นะคะซึ่งบางครั้งบางทีเขาอึดอัด มากๆ แต่อาจจะอย่างที่ไมค์บอกค่ะว่าคนคนนี้อาจจะอยู่เพราะผลประโยชน์อะไรบางอย่างเลยยอมที่จะอึดอัดอยู่แบบนี้อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันค่ะซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมิถุนและลัคนามิถุนเป็นอย่างไรไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรก5ถ้วย สิ่งที่คุณคาดหวังสิ่งที่คุณตั้งใจ มากๆในความสัมพันธ์นี้อาจจะล้มเหลวได้นะคะ ไพ่7เหรียญนะคะ The Star ค่ะสิ่งที่คุณรอคอยรอมานานก็อาจจะต้องยังรอต่อไปและไพ่ Tower นะคะชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะเอาความอนาคตความรักความสัมพันธ์นะ The Star ขึ้นมาบอกว่าตัวคุณยังมีความหวังในความสัมพันธ์และยังหวังว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่ดีขึ้นการให้โอกาส ในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะจับได้ไม่ว่าจะทำให้คุณ เหนื่อยทำให้คุณเสียใจสักกี่ครั้ง คุณก็ยังคาดหวังว่าโอกาสที่คุณให้ จะเปลี่ยนใจเปลี่ยน ความคิด ให้เขาเป็นคนดีของคุณได้ในสักวันหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วถ้าหากความสัมพันธ์นี้นะคะรากฐานมันไม่มั่นคงตั้งแต่แรก พังทลายได้ค่ะในอนาคตนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะขอคำแนะนำค่ะคำแนะนำใบแรกนะคะไพ่6ไม้เท้า Hierophant ค่ะบางครั้งบางทีคุณก็ต้องออกตามหานะคนที่เขามีศีลเสมอกันกับคุณ Hermit ค่ะ ถ้าหากว่าคนคนนี้ไม่ใช่ก็ต้องออกเดินทางนะคะ อย่าดันทุรังอยู่ต่อไปไพ่สี่ถ้วย เพราะบางครั้งบางทีคนที่คุณคิดว่าใช่ มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ